ชาวอยุธยาเขาไม่สบายใจ
อืม
เวลาเห็นภาพนักท่องเที่ยวเพราะรู้อยู่แล้วว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีโบราณสถานนะคะแล้วก็ขึ้นมรดกโลกด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลที่นั่นเนี่ยคนที่นั่นก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่พอมาเห็นภาพนักท่องเที่ยวเนี่ยไปถ่ายภาพเซลฟี่กับองค์พระพุทธรูปนะพระพุทธรูปที่ไม่มีเศียรเห็นในภาพหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์วันนี้ด้วยเช่นกันไม่สบายใจนะ
มากมาย ค่ะ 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 ค่ะ
วางอย่างนั้นนะคะซึ่งไกด์เองบอกว่าถ้าเห็นเนี่ยจะอธิบายให้นักท่องเที่ยวทราบว่าคนไทยเนี่ยเคารพนับถือพระพุทธรูปมากแค่ไหนชาวพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะคะให้ความเคารพแค่ไหนอย่าทำแบบนี้นะคะคนไทยเขากราบไหว้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมต่อพระพุทธรูปและวัดอย่างเด็ดขาดจากนี้ไปก็คงจะเตือนกันอะ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นตลอดแล้วเพิ่งไปที่นครวัดมาก็เห็น
อะไรคะ
การเอาอิฐมาต่อกันเป็นชั้นๆน่ะ เออ
แต่ว่าต่อไม่ได้ไปต่อที่ยุ่ง
ไม่ได้ไปยุ่งอะแต่ว่าก็คือจะเป็นเหมือนวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวอะที่เขาจะมาต่อกันเป็นกองๆอะเคยเห็นใช่ไหมคะอืม
อ๋อ เคยเห็นค่ะอันนี้ เป็นวัฒนธรรมทางด้านของศาสนา
ค่ะ
อย่างของทาง เนปาลอินเดียที่อยู่
อืมอืม
บนเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะสร้าง
เขาก็จะเป็นอย่างงี้
รูป พระศิวะหรืออะไรได้เขาจะเอาบรรดาหินเนี่ยขึ้นมาวาง
ค่ะ ค่ะ มาต่อกัน
ต่อแล้วถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวใจสำหรับคนที่เดินทางเดินเท้าไปแสวงบุญอันนี้เป็นเรื่องทางจิตใจ
ค่ะ ไปแสวงบุญใช่ แต่บางที่ก็มันเป็นศาสนสถานของเรา <laughs> อาจจะไม่เข้ากันเท่าไหร่นะดิฉันก็เลยมองรู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกๆไปนิดนึงนะคะไม่รู้จะต้องมีการบอกว่าหยุดต่อหินด้วยหรือเปล่านะคะ <chuckles>